ช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนหยุดหรือว่าปิดเทอมนั่นเอง ผมก็เลยอยากจะพาลูกชายไปเที่ยวทะเล ว่าจะปิดกิจการแต่ไม่สามารถปิดได้ เนื่องจากช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาซื้อขายบ่อยมาก เลยต้องหาคนที่ไว้ใจมาดูแลสักหน่อย ดังนั้นถ้าคุณสนใจงานที่โรงสีข้าวของผม ก็มาเริ่มทำงานคืนนี้หรือว่าวันนี้ได้เลยนะ โรงงานชื่อโรงงานสีข้าวทีดี
โอ้อ๋อครับผมได้ครับตอนนี้ผมก็ยังว่างงานอยู่เลย
ขึ้นไปชั้นบนตามที่ลุงบอกนะ
ครับครับโอเค ผมก็ได้มาทำงานกับลุงที่รู้จัก แกบอกว่าแกจะพาลูกชายไปเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอม ตอนนี้ผมก็ยังว่างงานอยู่ก็เลยมารับงานนี้ เป็นงานเกี่ยวกับธุรกิจโรงสีของแกนี่แหละ ก็ไม่เคยมาที่นี่ซะด้วยนะ เข้ามาข้างในตามที่ลุงเขาบอกแล้วห้องนี้หรือเปล่าที่เราต้องทำงาน
นี่พ่อหนุ่ม
อ๋อโอ้ครับครับครับผม
ก็เริ่มทำงานวันนี้ตอนนี้ได้เลยนะ อ่านใบการทำงานวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เปลี่ยนชุดนะ
อ๋อครับผมตู้เสื้อผ้า
โอเค เริ่มงานตอนนี้ไปอ่านใบการทำงานได้ละ
ครับครับครับลุงโอเคใบกระดาษวางไว้ที่โต๊ะนี่เหรอไหนลองอ่านดูซิว่างานวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างกฎการทำงานชั่วคราวที่โรงสีข้าวที่นี่ในตอนกลางคืนกฎข้อที่ 1ทำความสะอาดตะแกรงตะล่อนหรือถังใส่ข้าวที่ทำการสีเรียบร้อยรวมถึงเปลี่ยนถุงกระสอบที่ใช้ใส่ข้าวที่ผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วกฎข้อที่ 2 ช่วงนี้หรือเวลานี้ยังมีพนักงานที่เขายังทำงานอยู่ ให้คุณใช้เวลาในช่วงนี้เดินสำรวจตรวจตาบริเวณภายนอกและภายในดูความเรียบร้อย ก่อนที่พนักงานเขาจะกลับกันกฎข้อที่ 3 ให้คุณแยกถุงข้าวระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า แยกออกฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เรียบร้อยกฎข้อที่ 4 ให้คุณตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่โรงงานที่ติดเอาไว้ เพื่อดูความปลอดภัย ในตอนกลางคืนให้คุณตรวจสอบอีกครั้งในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน และก่อนถึงเวลาตี 3ถ้าหากคุณเช็คกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาตี 3หรือตรวจสอบกล้องวงจรเป็นครั้งสุดท้าย หากคุณพบว่าหน้าจอกล้องวงจรปิดโซนไหนที่เกิดไฟดับทั้งที่ไฟฟ้ายังเดินอยู่ ขอให้คุณหลบซ่อนตัว ให้เป็นอย่างดี เพราะเขากำลังมา นี่คือตำนานที่น่ากลัวสำหรับชาวนา หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าว มันคือหุ่นฟางผีสิงหัวฟักทอง ที่จะตามไล่ล่าคนที่มันเห็น เพื่อนำเอาชิ้นส่วนมาประกอบให้กับตัวของมันเอง และถ้าหากมันจับคนได้หรือทำสำเร็จ มันก็จะมีกายเนื้อจริง แต่จิตใจก็ยังชั่วร้ายเหมือนเดิม ขอให้คุณรอดปลอดภัยและโชคดีกับการทำงานที่โรงสีคืนนี้ โอเคเลยอ่านไปการทำงานเข้าใจละ
ไอ้เน่เน่เน่หนุ่มมานี่หน่อยมานี่มานี่
อ๋อครับผมมีอะไรครับ
อ่านใบการทำงานให้เข้าใจแล้วก็ลงมือทำนะแล้วก็เปลี่ยนชุดด้วยงั้นลุงก็จะกลับแล้วเพราะว่าคืนนี้ลุงต้องมุ่งหน้าไปที่ทะเล มีอะไรสงสัยก็ถามพนักงานที่นี่ได้นะ ก่อนถึงเวลา4 ทุ่มเขาค่อยกลับนะ
ครับลุงขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนเสื้อผ้าอะไรเต็มเลยงั้นก็ลองเปลี่ยนโอ้โหแป๊บเดียวมืดแล้วเหรอวะเนี่ยเพิ่งสังเกตเปลี่ยนชุดก่อนโอเคเลยเปลี่ยนเรียบร้อยโอ้โหเป็นเสื้อสีลายดำขาวสีเทาผสมสีเหลือง อันนี้คือชุดที่เขาทำงานโรงสีแล้ววะเอาลุงไปไหนแล้ววะเนี่ยเอาเมื่อกี้ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยเอาลุงไปไหนวะงั้นออกไปข้างนอกดูก่อนโอเคเดินออกมาข้างนอกโอ้โหแป๊บเดียวมันก็มืดซะละแล้วลุงคนนั้นไปไหนเร็วจังวะแกบอกว่าแกจะไปเดินทางนะตรงนี้มีอุ้ยมีคนอยู่นี่หว่า ด้านหน้าเหลืองๆน่าจะเป็นเครื่องที่เขาเอาไว้สีข้าวนะแล้วก็เขายังทำงานกันอยู่ลุงแกบอกว่าพนักงานที่นี่เขาเลิกงานกัน4 ทุ่มมั้งเดี๋ยวขอลงไปดูด้านล่างก่อนลุงแกไปหรือยังวะเนี่ยว่าจะขอถามลุงก่อนนะนี่คือเกือบลืมเลยเพราะว่างานข้อที่4เรายังสงสัยอยู่โอ้โหรถลุงน่าจะไม่อยู่แล้วนะโอ้โหแกไปตอนไหนวะเนี่ยเร็วชิบหายโอเคไม่เป็นไรงั้นก็เดินสำรวจไปก่อนแล้วกันมีรถจอดอยู่3คันคันเราอีกคันนึงเอ้ยเว้ยเกือบลืมมันตรงกับงานข้อแรกเลยว่ะเพราะว่างานข้อแรกมันให้เราเดินสำรวจทั้งภายในแล้วก็ภายนอกตรงนี้ก่อนสำรวจตอนที่พนักงานเขายังทำงานกันอยู่โอเคไปเริ่มสำรวจเลยตรงนี้เป็นบริเวณโรงรถนะเพราะว่าเราก็รถมาจอดไว้ตรงนี้รถกระบะเราด้านหน้าตรงนู้นมีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้ว่ะเฮ้ยโอ้โหด้านข้างน่าจะเป็นภูเขาเลยนะตรงเนี้ยลุงแกเลือกที่ในการเปิดไอกิจการแกดีมากเลยนะบรรยากาศที่นี่โคตรดีในตอนกลางคืนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงใจกลางของโรงงานของแกเนาะมีโกดังทั้ง2โกดังเลยโกดังฝั่งตรงนี้มันปิดตรงนู้นมันยังเปิดอยู่โอเคตรงนี้คือโอ้โหนึกว่าจะมีระเบียงมันไม่มีระเบียงเลยนี่หว่าถ้าเกิดตกลงไปนี่คือลงไปถนนเลยนะแกสร้างมานานแล้วตั้งแต่เรายังไม่เกิดมั้งเนี่ยในสมัยก่อนมีแต่เคยขับผ่านเอ้ยด้านหน้ามีถังสีฟ้ากับถังสีแดง2ถังรวมกันว่ะอุ้ยด้านหน้ามีพนักงานอยู่โอ้โรงงานที่นี่เขาใส่เสื้อขาวกันเหรอปล่อยให้พี่เขาทำงานไปเราแค่เดินสำรวจแค่นั้นพอด้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะมีแต่โกดังแล้วก็เขาเอาสังกะสีมาล้อมไว้ส่วนตรงโกดังอันแรกนี่คืออะไรเนี่ยข้าวเหนียวข้าวเจ้าอ๋ออาจจะเป็นที่เก็บข้าวหรือเปล่าตรงนี้โอเคโกดังตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เก็บข้าวเราจะจำมาไว้แล้วลองไปดูด้านหลังฝั่งนู้นด้วยด้านหลังตรงนี้โอ้โหเขาล้อมสังกะสีไว้เต็มเลยตรงนี้เป็นแท้งน้ำหรือเปล่าแล้วก็ส่วนตรงนี้แท้งใหญ่ๆอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นแท้งเสาอะไรใหญ่ๆคงไม่ใช่บ่อน้ำแน่นอนหรือว่าที่กักเก็บน้ำมานะต่อไปบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านหลังโกดัง2คือเดี๋ยวนะด้านหน้าเรามีป้ายอะไรวะเนี่ยขาวๆเหลืองๆมันเขียนว่า SCP เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีด้วยเหรออะไรวะเนี่ย SCP มายังไงก็ไม่รู้ส่วนด้านหลังโกดังตรงนี้ก็เขาล้อมรอบด้วยสังกะสีเฉยๆน่าจะไม่มีอะไรนะแล้วก็พวกของพวกอะไรที่เขาเก็บไว้น่าจะมีประมาณนี้แหละโอเคดังนั้นตอนนี้เราก็กลับเข้าไปในห้องทำงานเราเหมือนเดิมเลยไปอ่านใบการทำงานข้อต่อไปเนาะงานแรกเราถือว่าทำเสร็จแล้วแหละมาเดินเข้ามาข้างในแล้วแล้วก็มาที่โต๊ะมาอ่านเลยงานต่อไปข้อที่2สรุปสั้นๆเลยให้เราแยกถุงระหว่างถุงข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าแยกมันไว้ซ้ายกับขวานะหรือว่าให้นำเอาไปเก็บในโกดังหนึ่งโอเคเดี๋ยวนะทำไมงานที่เราอ่านก่อนหน้านี้ทำไมกระดาษมันเปลี่ยนวะงานที่2มันต้องเดินตรวจตาไม่ใช่หรอหรือว่ายังไงวะเดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนช่างมันแล้วกันเหมือนกฎครั้งนี้มันจะกลับไปกลับมาวะพี่ครับผมมาทำงานช่วยครับผม
ดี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 
แล้วงานรอบนี้ผมจะมาแยกข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าครับผม
แยกไปโกดังหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับงานผมก็มีประมาณนี้ครับผมโอเคไหนถุงข้าวมันเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นข้าวเจ้า3ถุงแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้าวเหนียวอีก3ถุงน่าจะเอา3ถุงที่สีนี้ไปไว้ในโกดังหนึ่งอะนะพี่ครับช่วยยกขึ้นไปบนรถให้หน่อยนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเราขี้เกียจยกรอให้พี่เขายกก่อนโอ้อันนี้คือเครื่องเขาสีข้าวโอเคครับผมขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วเราทำการขึ้นรถเลยครับพี่เดี๋ยวผมถอยรถแล้วนะพี่โอเคทำการถอยรถเลย เรียบร้อยครับมาถึงโกดังหนึ่งแล้วทำการเอาไปแยกไว้เลยไหมไอถุงที่เราเอามาน่าจะเป็นข้าวเจ้าอะนะเดี๋ยวเราค่อยเอามาแยกแล้วกันนะถอยรถไว้ก่อนมาโอเค มาแล้วมาแล้วครับทำการยกขึ้นเลยครับผมเราให้พี่เขายกมันเหลือข้าวเหนียวอีก3ถุงแค่นั้นพอครับผมขอบคุณครับไปโกดังหนึ่งเหมือนเดิมมาเอาออกจากแท่นยกของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ทำการเอาไปคัดแยกไว้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าแล้วเราต้องยกมันเอามาไว้เลยไหมเนี่ยหรือว่ายังไงวะอ่ะยกก็ยกวะถุงข้าวมันอาจจะไม่หนักเนาะเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ทำการแยก3ถุงไว้ครบหมดละข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ถือว่างานนี้มันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะแถมไอ้ถุงข้าวสารมันเป็นถุงเล็กด้วยมันไม่ใช่ถุงใหญ่เอารถจอดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันไปไปไปถือว่างานข้อ2ตัวนี้เราทำสำเร็จแล้วนะโอ้โหพี่เขาทำงานอยู่แสดงว่าตอนนี้พนักงานน่าจะมี 5-6 คนได้อะตอนนี้ถือว่าดีเลยอะมีเพื่อนทำงานโอ้พี่ตบมือเลยเหรอพี่ครับผมไม่เป็นไรครับมาช่วยงานเล็กๆน้อยๆครับผมจริงๆมันก็เป็นหน้าที่ผมนั่นแหละมาทำงานที่นี่โอเคดังนั้นก็ไปอ่านใบการทำงานข้อต่อไปเอาไว้เลยแล้วกันเดินเข้ามาข้างในมาไปที่โต๊ะต่อไปน่าจะเป็นข้อที่3ตอนที่อ่านตอนแรกกับตอนนี้ทำไมมันเปลี่ยนข้อความมาเฮ้ยเดี๋ยวสรุปสั้นๆตามใบกระดาษอันนี้มันเขียนว่าให้เราทำความสะอาดตะแกรงตะล่อนหรือว่าถังใส่ข้าวแล้วก็เปลี่ยนถุงกระสอบข้าวด้วยให้เรียบร้อยอะไรวะทำไมงานมันเปลี่ยนข้อไว้งงโอเคใบกระดาษรอบแรกมันเขียนอีกแบบนึงออกมาเป็นอีกแบบนึงไว้งงที่งงไม่ใช่งานนะแต่ว่าเป็นใบกระดาษตอนที่เราอ่านเสร็จเปลี่ยนชุดแล้วก็ทำงานคนเดียวนะไม่มีใครเข้ามาเอาเฮ้ยเอาพี่หายพวกพี่ๆเมื่อกี้เขายังสีข้าวอยู่ตรงนี้กันอยู่เลยเอาเครื่องมันโดนปิดไปแล้วนี่หว่าเอาอย่าบอกนะว่าตอนนี้มันช่วงเวลา4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวขอดูด้านล่างก่อนเผื่อพี่แกลงไปโอ้โหไม่อยู่กันหมดเลยอ๋อนั่นไงเขากำลังขับรถออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปหาพี่ก่อนอะไรว่ามัน4 ทุ่มแล้วเหรอ อยู่ไม่เอ่ยอยู่พี่ครับพี่ครับโอ้โหเตรียมตัวจะกลับบ้านกันเลยพี่ครับพี่จะกลับบ้านแล้วเหรอ
เออใช่เดี๋ยวตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้ว
หมอครับผมนึกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนกันทั้งคืนครับผมก็เดินทางกลับบ้านต่อไปครับ
เออระวังตัวด้วยนะ
ครับโอ้โหทำไมพี่เขาพูดอย่างนั้นวะรถคันหลังก็จะตามกลับเหลือแค่รถกระบะเราคันเดียวด้วยโอเคครับงานก็คืองานครับผมหน้าที่ของเราคือเราต้องทำงานทั้งคืนตรงนี้แล้วก็ไม่มีเพื่อนไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลยเว้ยโอเคเอ้ยเกือบลืมงานข้อที่3เลยที่เราอ่านมาก่อนหน้านี้อะไรนะเขาให้เราไปทำความสะอาดบริเวณเครื่องสีข้าววะเหรอนี่ไงแล้วก็ลืมถามพี่พนักงานคนที่เราลงไปถามก่อนหน้านี้เลยว่ามันต้องทำความสะอาดยังไงวะเนี่ยเขาน่าจะขับรถกลับบ้านกันแล้วแหละเดี๋ยวขอดูก่อนเอ้ยทำไมมันมียังไฟสว่างด้านในอยู่อะหรือว่าเครื่องยังไม่ได้ปิดทำงานดีวะเดี๋ยวลองเดินสำรวจก่อนนะไม่เคยมาทำอะไรเครื่องเกี่ยวกับสีข้าวตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยมันมุดตัวเข้าไปได้นี่ไงโอ้โหด้านในแล้วก็มีตะแกรงไอตาล่อนอะไรนะตามที่ใบมันบอกนี่ไงตะแกรงที่เขาเอาไว้ร่อนข้าวตามกฎไม่ให้ทำความสะอาดนะก็แสดงว่ามันยังสะอาดอยู่แต่ว่าตรงนู้นยังมีพวกเศษถุงเศษอะไรด้านในโอเคต้องอ้อมไปมาก็ถือว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าสีมันยังใหม่อยู่เลยมันก็เลยไม่ได้สกปรกเท่าไหร่นี่ตรงนี้มุดเข้าไปนี่ไง นี่ไงตรงนี้ไงพวกเศษเก็บมันให้หมด 2-3 อย่างครับเก็บมันไปพวกเศษผ้าเศษถุงมันน่าจะเป็นพวกถุงข้าวนั่นแหละที่เขาโยนลงมาเรียบร้อยมันมีอยู่3ชิ้นนะเก็บครบหมดแล้วออกมาโอเคบริเวณทำความสะอาดเครื่องข้างในก็น่าจะเสร็จแล้วนะเหลืออันสุดท้ายมันบอกว่าให้เปลี่ยนถุงกระสอบนะที่ว่าเขาเอาใส่ข้าวถุงกระสอบที่เขาใส่ตรงล็อกกลางใช่ไหมแล้วต้องไปหาที่ไหนวะในถุงกระสอบด้านในโกดัง2ไม่มีน่าจะในโกดัง1หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นที่เก็บข้าวไงมาแล้วมาแล้วมีกระสอบเปล่าหรือเปล่ามันมีแต่ถุงที่มันใส่ข้าวไว้แล้วว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีไหมด้านหลังโกดังมีหรือเปล่าเผื่อเขาจะเก็บพวกถุงพวกอะไรไว้ ไม่มีว่ะมีแต่กล่องไม้ว่างเปล่าโอเคน่าจะไม่มีนะแสดงว่าไอ้ตัวนี้เราก็ไม่ได้ทำละเปลี่ยนไอ้ถุงอะไรประมาณนี้ทำแค่ทำความสะอาดเครื่องสีแค่นั้นพอโอเคถือว่างานข้อที่3ตัวนี้เสร็จละเป็นงานที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแล้วก็เป็นงานที่สบายด้วยแต่ว่าลุงแกจ้างเราในแบบราคาที่มันสูงมากเลยอ่ะเรากลับเข้าไปข้างในห้องเราเหมือนเดิมก่อนห้องพนักงานโอเคแล้วก็เดินมาที่โต๊ะไปอ่านใบข้อสุดท้ายละต่อไปอ่ะข้อที่4สรุปสั้นๆอีกกระดาษมันบอกว่าให้เราตรวจสอบกล้องวงจรในช่วงเวลาเที่ยงคืนแล้วก็หลังช่วงเวลาตี 3ครั้งสุดท้ายถ้าหากพบว่ามีไฟดับจากกล้องวงจรให้เรารีบหาที่แอบหรือว่าที่ซ่อนตัวมันคือสิ่งที่น่ากลัวของชาวนามันคือหุ่นฟางผีสิงหัวฟักทองเอ้ยอะไรวะแล้วก็ลงท้ายเขาบอกว่าขอให้เราปลอดภัยโอเคอะไรวะเนี่ยโอ้โหยังมืดๆอยู่เลยเดี๋ยวลองเดินออกไปด้านนอกดูดิแล้วก็ไม่ได้พกโทรศัพท์ติดตัวมาด้วยไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเอ้ยเอ้ยใครวะน่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหหัวฟักทองดุดด้วย เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าตามกฎจริงๆอ่ะเดี๋ยวขอวิ่งกลับเข้าไปข้างในก่อนไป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 ตามกฎมันบอกว่าให้เช็คกล้องวงจรกล้องวงจรตรงไหนอ่ะคอมตรงนี้เปล่าไม่ใช่แล้วคอมอีกตัวนึง ไม่ใช่มันเปิดไม่ได้มันจอไอ้นี้หรือเปล่าไหนลองดูเออใช่ด้วยนี่ไงตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนมันเดินมาเลยเดี๋ยวเปลี่ยนกล้อง เออว่ะเหมือนมันมาหาเราเลยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเรื่องจริงด้วยออกไฟดับอะไรวะเนี่ยคงไม่ดีแล้วทุกด้านหน้าเดี๋ยวเงียบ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 อย่าให้มันเห็นแอบแอบตรงไหนตรงหลังโต๊ะหลังโต๊ะแอบแอบแอบอะไรวะเนี่ยเจออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องหาที่แอบว่ะแล้วประเด็นมันดักเราอยู่บริเวณด้านหน้านะไม่มีที่แอบประตูตรงนี้ก็ปิดไม่ได้ต้องค่อยๆย่องไปแอบที่อู้อยู่เดี๋ยวมันมาเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนไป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 โดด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 ข้ามดวนดวนดวนโอ้โหอะไรวะหุ่นไล่กาอะไรฟักทองมันทำไมวิ่งเร็วจังวะไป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 อุ้ยขนลุกชิบหายไม่รู้ว่ามันตามมาหรือเปล่านะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปดวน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 เดี๋ยวขอกลับดูก่อนมันอยู่ไหม โอ้โหมันตามมานี่หว่าเสียงฝีเท้ามันก็ไม่มีเดี๋ยวนี้ดวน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 โอ้โหตามใบการทำงานจริงๆนั่นแหละมันบอกว่าให้เราโชคดีอ่ะเดี๋ยวต้องไปแอบที่โกดังหนึ่งว่ะโกดังหนึ่งมันปิดประตูไม่ได้ด้วยแอบดวนแอบดวนแอบดวนหลังกล่องประตูนี้เข้าได้ไหมอุ้ยมันมีของกันไว้ว่ะต้องอ้อมต้องอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมนี่ไงประตูไอ้ด้านหลังมันเปิดอยู่นี่ไงมันมีกล่องไม้แอบแอบ แอบอยู่ตรงนี้นี่แหละโอ้โหอะไรวะมันตามมาหรือเปล่าเราขอดูดินึกว่ามันเป็นเรื่องแต่งหรือว่าเป็นเรื่องหลอกโอ้โหนั่นไงเจอเต็มๆเลยเหมือนมันจะตามเรามาจริงๆนะเนี่ยตรงมือมันถือแบบพวกเคียวอะไรไม่รู้อ่ะนอนมาตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะไปไหนก็ไม่ได้อ่ะมันดักหน้าทางเข้าเราต้องอยู่ในนี้จนกว่าจะเช้าอ่ะโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาดูเวลาด้วยโอ้โหต้องจำใจนอนอยู่ตรงนี้จนกว่าจะเช้าจริงๆอ่ะ โอเคทั้งคืนผมทั้งนั่งทั้งนอนระแวงมันไปตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเช้ามากๆแล้วแหละไม่รู้ว่าตอนนี้6 โมงหรือว่า7 โมงอะนะไม่มีโทรศัพท์ไปเดี๋ยวลองออกไปดูดิว่ามันมีคนมาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันเช้าละมีแดดส่องเข้ามาข้างในแล้วด้วยเมื่อคืนเนี้ยเจอมันยืนอยู่ตรงนี้เลยนะเหมือนมันจะยืนดักเราไว้อะแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาหาเราโอ้โหจุดตรงนี้ก็เจอมันแล้วมีพี่พนักงานมาหรือเปล่าอุ๊ยโอ้โหอย่าบอกนะว่าวันนี้พี่พนักงานเขาไม่ได้มานะโอ้โหเดี๋ยวขอลองไปดูตรงรถดูดิตรงที่จอดรถมีรถจอดอะไรหรือเปล่ามองจากมุมนี้ได้ไหมโอ้โหมองไม่เห็นรถเลยน่าจะไม่มาลืมไปวันนี้เป็นวันเสาร์นี่หว่าเอาเสียงใครโทรมา ที่ไหนอ่ะมือถือเหรออ๋อเสียงมาจากด้านหน้าเป็นแบบโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์ติดตั้งนี่หว่าฮัลโหลครับ
อ๋อนี่โอ้รับสายด้วย
ครับผมรับสายดีครับผมอยู่จนถึงเช้าเลยเนี่ย
เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างทำงานดีไหม
ครับผมทำงานได้ปกติครับผมพี่พนักงานเขาก็กลับในช่วงเวลา4 ทุ่มครับ
เกือบลืมเลยวันนี้เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เขาหยุด3 วันนะตอนนี้เองก็ทำการเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้านได้เลยเดี๋ยวลุงโอนตังค์ให้
ครับลุงอ้าวโอ้โหอะไรว่าวางสายไปแล้วรีบเกินโอเคไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนครับผมชุดไม่อยู่แล้วตรงนี้เปลี่ยนชุดเลยเมื่อคืนนี้เรารอดมาได้ก็ดีแล้วมันวิ่งไล่เราด้วยนะงานโรงสีที่นี่มาทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวพอครั้งหน้าไม่มีแล้ว เป็นยังไงกันบ้างเมื่อผมมาทำงานที่โรงสีข้าวทีดีที่นี่ในตอนกลางคืนถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวผีๆแบบนี้ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปให้แก่ผมและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยเพราะว่าคลิปใหม่ๆผมลงทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้ก็กดแปลกๆทำมาได้1 ปีกว่าละช่วงแรกคือแบบคนดูแบบเยอะมากเพราะว่ามันกำลังใหม่ๆอยู่นะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูอยู่แต่ว่ามันเป็นหลักพันก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะที่นั่งรับชมรับฟังกันมานะและคอยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนรับชมอย่างสนุกสนานเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับผม
สนใจลงโฆษณากับช่อง OVER TD ติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแอดไลน์
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยนี่สุดยอดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆฮ่าๆเด็ดๆจะได้มาดูกันนะสำหรับใครที่อยากมีรูปหรือมีชื่อข้างในนี้นี่คือห้อง VIP สามารถสมัครสมาชิก VIP ช่อง OVER TD ได้แล้วราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นแถมได้รับรางวัลฟรีๆอีก3อย่าง 1. คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูคลิปอื่นๆหรือว่าคลิปเบื้องหลังคลิปต่างๆที่สนุกๆมีเยอะแยะเลย 2. คุณจะได้อยู่ในห้อง VIP ชื่อและรูปโปรไฟล์ของคุณจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเหล่านี้ทุกคลิปเลย 3. แล้วคุณก็จะได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มมาอีก8ตัวอีโมจิเหล่านี้สามารถนำเอาไปคอมเมนต์ได้ทุกคลิปวิดีโอของช่อง OVER TD ได้เลยแบบนี้เลยนะฮะและการสมัครสมาชิกมันก็จะมี rank อีกสำหรับใครที่สามารถขึ้น Grandmaster ได้แสดงว่าคุณคือสุดยอดตัวยงของช่อง OVER TD มันจะมี rank ตั้งแต่ธรรมดา rank บรอนซ์จนถึง rank แดงให้คุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆโดยการดูคลิปผมในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจกดสมัครสมาชิกได้เลยสำหรับใครที่อยู่ rank สูงๆแล้วคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ช่อง OVER TD มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะสามารถไปซื้อมาใช้ได้เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักราคาเริ่มต้น35 บาทมีทั้งหมด8ตัวสามารถเข้าไปที่แอปไลน์และสามารถไปค้นหาได้ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ว่าสติกเกอร์ OVER TD กดแปลกๆมันก็จะขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจค้นหาคำบรรยายคลิปนี้กดไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับใครที่จัดมาแล้วคอมเมนต์โชว์บอกด้วยนะ